ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะแล้วก็กลับมาอัปเดตกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์นอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับพร้อมๆกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดปี 2566 นั่นเองครับสำหรับวันนี้นั้นในวงการบันเทิงมีข่าวอะไรแซ่บๆติดตามกันดีกว่าฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงเลยทีเดียวครับ กรณีที่ริวอาทิตย์อดีตพระเอกดังยุค 90 นั้น ได้ไลฟ์สดเรียกจิกนางเอกซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ซึ่งในการไลฟ์บางช่วงบางตอนของริวนะครับเผยว่าอั้มพัชราภาใจเชื้อนั้นเป็นนางเอกดังช่อง 7 เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิง เขาเรียกตัวแม่หรือว่าแม่อั้มถ้ามอรังสิตนั้นเรียกว่าอีดำอีดำตับเป็ดพร้อมกับหัวเราะออกมา พร้อมกันนั้นริวยังพูดว่าเดี๋ยวดูไลฟ์สดจะต้องด่าแน่เลย มาด่าดำได้ไง เดี๋ยวนี้กินกลูต้า ฉีดวิตามินซี ร้อยไหม เดี๋ยวนี้งามเด่นเลิศสถานปัตตภี
อั้มพัชราภาชัยเชื้อ เป็นนางเอกดังทางช่อง7เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเขาเรียกว่าตัวแม่ ถ้ามอรังสิตนี่เราเรียกอีดำ <laughs> อีดำตับเป็ด <laughs> เดี๋ยวมาดูไลฟ์สดมันด่าแน่เลย เร็วมึงมาด่ากูอีดำได้ไงเดี๋ยวนี้กูกินกูต้ากูฉีดวิตามินซีกูร้อยไหมกูทำอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้กูงามเด่นเลิศ แบบสถานปัตตภี
โดยแน่นอนครับว่าประเด็นนี้ชาวเน็ตที่เห็นต่างวิจารณ์กันยับ และรู้สึกไม่โอเคที่ออกมาพูดถึงนางเอกดังแบบนี้ จนกลายเป็นข่าวให้จับตามองกัน แต่ทว่าหลังจากที่เจอกระแสวิจารณ์นั้นริวอาทิตย์ก็ออกมาขอโทษอั้มผ่านสื่อมวลชน พร้อมชี้ว่าตนกับอั้มนั้นเป็นเพื่อนสถาบันเดียวกัน เคยเจอกันและแซวกันได้ จึงพูดถึงอั้มแบบนั้นออกไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย พร้อมขอโทษแฟนคลับอั้มด้วยขณะที่ประเด็นนี้นะครับหลังจากเป็นข่าวนั้นอั้มพัชราภาชัยเชื้อก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านคนใกล้ชิด หรือว่าโลกออนไลน์แต่อย่างใด กลับใช้ชีวิตแบบนางเอกซุปตาลอยตัวเหนือดราม่าปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแบบชิลๆ
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะคุณพ่อลูกสามอย่างแมทธิวดีนนะครับได้กระเตงน้องเดมี่สุดน่ารักนะครับมาเปิดใจกับคมชัดลึกบันเทิงของเรา เรื่องของการดูแลหุ่นตัวเองยังไงให้ fit and firm แบบนี้ฮะซึ่งคุณแมทธิวบอกครับว่าการวิ่งตามลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดฮะ
โอ้เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ดูนักกีฬา กินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็วิ่งตามลูกๆนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ฟิตที่สุดเลยแหละเพราะว่าตอนนี้วิ่งได้2คนถ้าเกิดคนที่3เดินแล้ววิ่งได้แล้วก็คิดว่าคงต้องฟิตกว่าเดิมเพราะว่าวิ่งทั้งวันแน่นอนประมาณนั้นเลยคือออกกำลังกายตื่นเช้านอนดึกวิ่งใช้แรงทั้งวันก็เป็นสิ่งที่เราก็ได้ประโยชน์ไปในตัวครับแต่ว่ายังไงก็สนุกอยู่แล้วละครับมีลูกแบบนี้ พักผ่อนก็พยายามให้ได้มากที่สุดครับมันต้องแบ่งเวลาให้ดีที่สุดเพราะว่ามันบางงานก็เลิกดึกก็รู้อยู่ก็บางงานก็เช้าแต่ ว่างเมื่อไหร่ก็คือพักให้เต็มที่นะคะ
สำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมาพูดคุยกับหนุ่มแจมรัชตะนะฮะที่ล่าสุดนั้นนะครับเจอเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็มเลยทีเดียวในงานแฟนมิทติ้งของเขาหนึ่งในนั้นก็คือนักร้องลูกทุ่งไอดอลสาวอย่างต่ายอรทัยนะครับที่คุณแจมนั้นนะฮะเคยเป็นพระเอก MV ให้กับพี่ต่ายด้วยนั่นเองครับ
ครับผมก็งาน Jam First Solo Fan Meeting นะครับที่มีพี่ฟิล์มเข้าไปเซอร์ไพรส์ผมในงาน <laughs> ก็สนุกครับในงานสนุกเลย แล้วก็เขาเตรียมแผนกันมาดีมากในการที่มาเซอร์ไพรส์ผม อันนี้ผมเซอร์ไพรส์ตัวเองจริงๆ แล้วแฟนคลับก็เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอันนี้ประทับใจมากทั้งพี่ต่ายด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆก็มีเซอร์ไพรส์ให้ตอนท้ายด้วยก็โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆขอบคุณมากจริงๆครับหายเหนื่อยเลย แล้วก็มี คู่กับพี่ต่ายด้วยครับมีคู่เป็นเซอร์ไพรส์ในงาน ซึ่งผมก็ไม่รู้อีกเช่นเคย นะครับเล่นพิณใช่เล่นพิณเป็นเครื่องเอกตอนที่สมัยเรียนอยู่ไงครับพี่ต่ายเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผมเคยเล่น MV อยู่ตอนสมัยที่เป็นนักแสดงแรก ๆ ที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องครับไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งรุ่นใหญ่ขนาดนี้เขาจะมาร่วมเวทีข้างๆ เรา อันนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในชีวิตจริงๆที่
ก่อนจากกันไปนะครับขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายใจ